ส่งงานครับ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ขับสี่ด้วยนะฮะ อ่า จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับคันนี้ ก็คันนี้เข้ามาจากโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่ นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่ นะฮะ ก็อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานของเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ผมปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นนะฮะ ตอนแรกสั่นงืองักงืองักเลย นะฮะ นี่นะครับ รอบแทบไม่กระดิกเลยนะ สั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ อ่ะ ก็พอช่วยเรื่อง โรคประจำตัวได้ครับนะฮะ นิ่งกว่าเดิมพอสมควร นะฮะ อ่ะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบร์ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้านาที สิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา เดี๋ยวมาดู จี สาม สองจุดศูนย์ นะฮะ ขับสี่วิ่งยังไง นะครับ เดิมๆก็ว่าอืดแล้วเจอขับสี่ด้วยนะฮะ ไปเปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ อะไรมันติด อ๋อ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ สายอะไรมันติดไม่รู้ อ๋อ ไอที่เขากั้น งาน โอ้โหเจริญเถิด เอ้ย โอ้โหแล้วอย่างเหนียว กันที่จอดรถแต่ไม่เก็บให้มันดี อ้ายเจริญละ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ เดิมๆต้องกดคันเร่งลึกๆนะครับคันเร่งหนักๆหายหมดแล้วนะฮะ ก่อนจูนจูนคันเร่งให้หมดนะฮะจูนให้ครบทุกอย่างเลย เนี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นลื่นๆเลย นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม สองจุดศูนย์ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ ที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ส่งงานสำหรับ CRV Gen สาม สองจุดศูนย์ นะครับ โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ล้อเดิม ท่อเดิม โรงงานตัวนี้ขับสี่ด้วยนะฮะ หัวฉีดเดิมๆนะฮะ คันเร่งหนักๆหนืดๆอะไรอื่นๆ ทุกอย่างสั่นเซินแก้ให้ครบหมดเลยนะครับ คนละคันแน่นอน ขอบคุณครับ